บมื้อนี้ก็สิมาก้อยไข่มดแดงกันเด้อครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ซื้อมาห้าสิบบาทเนาะครับซื้อมากินผู้เดียวลูกก็บ่กินแม่บ้านก็บ่กินนะครับเนาะมื้อนี้ก็ มาเฮ็ดก้อยไข่มดแดงกินเช้านะครับเนาะอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผมว่าวิธีเฮ็ดแบบใดแซ่บบ่แซ่บนะครับไปชมกันเลย
ไม่รู้ว่า
ครับมื้อนี้ก็มาก้อยไข่มดแดงเด้อบัดนี้ครับ ก็ห้าสิบบาทบางคนถามว่าได้หลายส่ำใดก็ได้พอกินผู้เดียวแหละครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเนาะบ่หลาย ของหายากครับอาหารชั้นสูง อุ้ย อาหารชั้นสูงอาหารชั้นสูงมาเบิ่งกันไกลๆเลยเด้อครับ คลิปนี้บ่ได้ถ่ายหน้าเด้อครับถ่ายแต่หม้องอาหาร นี่ครับได้ประมาณนี้แหละครับผมก็พอได้กินนะครับเนาะเครื่องปรุงผมมีอย่างไรมีพริกข้าวคั่วนะครับผัก เอ่อต้นหอมนะผักชี ประมาณนี้แหละครับผม อ่าซอยผักก่อนเลย
มีคำใหญ่หลาย
อืม หั่นหอมกันนะครับ
ยับไปนี่
อ้าว ก็แล้วแต่ผู้ใดมักนะครับใส่ผักชีใบเลื่อยก็มีครับผักคำห่อก็มีแต่ว่านี่บ่ได้ใส่นะครับปล่อยแบบใส่แต่ผักไอ้นี่ครับต้นหอมกับผักชี ผักชีจีนนะครับหรือว่าผักชีหอม
ปลาถูก
อ่าใส่ผักลงไป
อืม
ไข่มดแดงนี่เฮ็ดใส่เฮ็ดห่อหมกก็แซ่บเด้อครับพี่น้องผู้ใดอยาก
อืม
กินห่อหมกนะครับ
ปลาจริงๆนะ
บ่มีหยังหลายครับเครื่องปรุงก็ประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยว
อืม
มีน้ำมะนาว
เกาะลงใช่ไหม
น้ำมะนาวก็บ่ต้องใส่หลายเด้อครับเด้อใส่พอประมาณ
เอาขึ้นนี่แหละทำไปขึ้นนี่
ประมาณนี้ครับผม
อืม
นี่ครับผม ต้องใส่หลายนะครับ
อย่าปาดเอาเนื้อมันขาวๆ เบิ่ง นี่ถึงมือ
นี่ก็มี พริกป่น พริกป่นนี่ตามชอบเด้อครับผู้ใดมักเผ็ดมักจั่งใดก็ นะครับแล้วแต่คนมักเผ็ดมักบ่เผ็ด มักส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้น นะครับตามด้วยข้าวคั่วข้าวคั่วบ้านเฮาเนี่ยครับผม
อืมปอดมัน
โอ้หอมข้าวคั่วคั่วเองเนี่ยหอมครับผม ใส่จักหน่อย ใส่นี่ครับขาดบ่ได้ผงนัว บ่ต้องใส่หลายเด้อครับเพราะไข่มดแดงนี่เขาแซ่บอยู่แล้วเขาหวานอยู่แล้วนะครับ นี่อีกอย่างหนึ่งขาดบ่ได้ นั่นก็คือ นี่ครับ น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าน้ำปลาแดกบ้านเฮานี่เด้อพี่น้อง นี่ ใส่พอประมาณนะครับจะใส่หลายมันสิเข้ม นี่ครับโคเล่โคเล่ครับผม โคเล่โคเล่ ของแสบอีสานครับอาหารชั้นสูงก็เอ่ย
เลย
ซิมกันเด้อครับ
ทาไปเลย
ซิมซิม
ครับชึบ ชึบชึบชึบเบิ่งแม่สิบอก
อืมใช่ไปครับ
นี่เห็นบ่เห็นไหมนี่
ไม่ต้องเติมยังแล้วครับพอดีพอดี
แกะเลย
ใช่แล้ว อืม
อ่า
นี่สวยจัง
มาใส่น้ำปลาอีกน้อยนึง
อันเนี้ยเหลือ
นะครับ ผมคนกินเข้มนะครับ
อืม
ใส่น้ำปลาอีกน้อยนึง
เอาอีกกันนะ
อืม โอเคครับ โอเคป่ะ
จับดีๆ
พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม กินผู้เดียวเด้อครับนี่นี่จะวางทำสิเพราะว่าเมียกับลูกบ่กินนะครับเนาะบ่มีผู้ใดกินไข่มดแดง
จะปักแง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 ก
แต่ถ้าอูสุกนะเพิ่นกินอยู่
เอาทางนี้แต่ว่าเอาทางนี้แต่ว่านี่จังสิบ่บาดมือเออ ไปยับยับปากลงเลย
เดี๋ยว แต่ทำได้มาเบิ่งกันเลย
ปาดออกนะ
ของแซ่บบ้านเฮานะครับเนาะ อืมประมาณนี้แหละครับผม อืม แซ่บแล้วแซ่บแล้ว มาเบิ่งตอนซิมได้ครับบัดนี้มาซิมจังไดแซ่บบ่ อืม
กินข้าวกับพ่อไหม
แซ่บครับแซ่บ คลิปนี้ก็ไม่ยาวแล้วครับคลิปสั้นๆเพราะอาหารเห็นอย่างเดียว ถ้ากินข้าวกันมันพี่น้องเอ้ย
อาหารว่างอันนี้นะพ่อ
อืม เมืองผัก ยังไก่มันก้อยไข่มดแดงกับไอ้เอียงเหรอมกมกไอ้หยวกกล้วย มกปีกล้วย
มกปีใส่หมู
มกปีกล้วยเส้นหมู แล้วก็นี่ผักนะครับมี มะระขี้นก
เอ๊ะไม่พาพอเลย
พอแล้วลูกมันกินไม่หมดนะพอแล้ว
หนูผ่าเล่น
มาเล่นไว้
ค่ะ
สามบาทแถม
ไม่หนูผ่าไว้เผื่อเฉย
โอ้ยไว้ไว้ใส่ตู้เย็นลูกพอแล้วละ นี่ไงตรงนี้ไงอ่ะกินให้พ่อดูหน่อย
ๆหมัก
เนาะก้อยไข่มดแดง มาเลย
เออกินก่อนแล้ว
ไม่เห็นอะไรจิ้มฟันเลย
มันกินของผู้เดียวแบบ คนมันข้าวเหนียวติดมือ
เอาใส่ไป
อ๋อมันมัน
เอาไก่มา
อืม มาลูกมานั่งนี่
หนูนั่งนี่เหรอ
ฮะ
ให้หนูนั่งนี่เหรอ
มานั่งนี่ก็ได้
หนูพากล้องนี้
ไม่เป็นไร
หนูนั่งตรงนี้
นั่งนี้
หนูพาดูเลยไหม
โอ้กินกับเขาอะไรเด้อแตงโม
แล้วทุกวันนี้ มีไม่กิน แต่ก่อน
อืม
อ่านี่
ข้าวเหนียว
อืม อืม เอาเจียวบ่
อืมมันก็กินไม่อย่าง
ไปกินกับนี่ เจียวบองนี่กันนี่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เอาเขาล้นผู้ใดถามหาเนาะ <laughs> ของแสบของแสบปล่อยไข่มดแดง กินหนึ่ง
มีกินแค่แป๊บเดียว
อืมอืม
เฮ็ดอย่างเนี้ย ก็เฮ็ดห่อหมกอ่ะ
ต้องหาแนวมาใส่น้ำ
อืมมีแป้งมีพริกแกง เป็นแซ่บขนาดนี้ ห่อหมกไข่มดแดง
กินนั่นไหม
อืม
โอเคน้ำมัน
เห็นไหม
อืม
เขาเอาหน่วยกินหมด หน่อยหน่อยนึง เอามา
อืม
ผมไหม
มันบ่เข้ากันเลย
ผมไหม
เขาก็น้ำ
มันบ่มีแก้วบ่มีแกงมันเลยบ่เข้า
ไปเอากล่องพะแนงมัน
อืม
ไปเอากล่องพะแนงมา
แกงมันน่าเข้ากัน นี่ก็แซ่บเลยมันอ่อนมาก หมูกี่บาท
เก้า
อืม อืม ครับทุกท่านทุกท่านขอกินเขาเด้อครับเด้อขออนุญาตนะครับเนาะขอขอบคุณมากครับทุกท่านในการรับชมขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่ตอนแม่ให้ปวดแขนเนี่ยตอนที่เราขอแล้วหนูเราเลื่อนล้มอ่ะ
มาแล้ว
สี่นาที
ท้าแม่อยู่